นี่พี่น้องมาเบิ่งยายบุญมีนี่ ไปไฮ่ไปมาแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ จักไปสร้างอิหยังเด้พี่น้องเด้อ พุ้นน่ะ โอ้ย ข้อยว่ามันเผาถ่านควันกุมฟ้าอยู่พุ้นน่ะ ไปได้แท้ไปเอาอันดอกอันกกสน เพิ่นก็สิมาฮ่อนซะเด้ เพิ่นได้มาแล้ว โอ้ย เพิ่นก็สิมาขั่วซะเด้ บัดนี้สิมาสร้างอิหยังอีกบุ เอา เทน้ำใส่ในหม้อบาดนี้ แล้วคนๆๆ ให้มันเข้ากันบาดนี้ เอา เฮ็ดอิหยังบุบาดนี้ ก็สิตอกไข่แล้วครับผมนี่ โอ้ ก็สิทอดไข่บ่ เอา ใส่น้ำผึ้งลงไปจักหน่อยแล้วครับผม ก็เทอันดอกเกสรฟุดอันกกสนลงไปพี่น้อง คลุกเคล้ามันเข้ากัน โอ้ย เป็นน้ำซุปอีกแล้วพี่น้อง น้ำซุปไข่เพิ่นว่า โอ้ ได้การเลยบาดนี้ สูตรใหม่อีกแล้ว น้ำซุปไข่เพิ่น เสริมกำลังวังชาว่าซั่น แก้ปวดแอวปวดขาเพิ่นว่า เอา ซดลงไปจักดอก อันพอได้ฮองท้องว่าซั่นว่า เอา บาดที่นี้นะครับผม เราก็ได้ไก่มานำซะแล้วจากลูกชายเรานะครับผม ลูกชายเราเฮ็ดสวนเฮ็ดนี่เด้ ได้หลายอย่างหลายแนวเด้ ทั้งเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงหมู เลี้ยงงัว เอา บัดที่นี้เราก็ได้ไก่มานะครับผม แล้วก็มาเผานะครับผม หลังจากที่เผาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปหาสมุนไพรซะละบาดนี้ มีหยังเนาะบาดนี้เนาะ โสม โสม พี่น้อง โสม แม่นโสมหรือแม่นฮากบักฮุ่งเนาะบัดนี้ โอ้โห สิบ่แม่นฮากบักฮุ่งพี่น้อง ข้อยว่ามันโสมจะหีดนี่แหละ เอา โสมกับโสมนะครับผม หลังจากที่ได้โสมเสร็จแม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็สิมาคั่วไก่เราเด้อบาดนี้ มันก็สิไหม้ได้ที่แล้วว่าซั่นไป จักไหม้ได้ที่บ่ไหม้ได้ที่แล้ว จะว่าดำปีๆ ปานนั้น บัดที่นี้นะครับผม เราก็มาสับนะครับผม เราก็สิมาตุ๋นใส่หม้อเด้อพี่น้องเด้อ สาตุ๋นใส่หม้อแล้วก็ใส่ฮากอันบักฮุ่งบ่ โอ้ บ่น่าสิแม่นฮากบักฮุ่งดอกพี่น้องเอ้ย อาจสิเป็นฮากโสมล่ะครับผม ใส่ลงไปต้มคนให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับผม ปลาก็ได้มาบาดนี้ เราก็มาทำการเอาเครื่องในมันออกนะครับผม หลังจากนั้นก็มาวางใส่กระเบื้องแตกนะครับผม มาสกัดเอาเป็นน้ำมันนะครับ เอาไว้ตะหุปากเด้อพี่น้องเด้อ ปากแตกฤดูหนาวนี่ละ แล้วว่า บัดนี้นะครับ ลอกหนังออกนะครับ ลอกหนังลอกเกล็ดออกพี่น้อง บัดนี้แล้วก็สิมาหั่นไปเด้ เอาห่อผ้าขาวซับน้ำออกดีๆ ให้มันแห้งจักหน่อยนะครับผม มาหั่นตากแดดไว้เป็นปลาแดดเดียวแล้วว่า บัดที่นี้นะครับ น้ำมันเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาไว้ตะหุปาก โอ้ บ่แม่นนะครับผม เอาไว้แต่เป็นน้ำมันตับปลาเด้อพี่น้อง น้ำมันตับปลานะครับ ไว้แต่จุดไฟเด้อพี่น้อง เอา อันนี้ก็แห้งได้ที่แล้วบัดนี้ แล้วก็สิมาก้อยปลาซะเด้บัดนี้ ก้อยปลา เอาใส่ฮากหญ้าคาลงไปจักหน่อย ใส่เครื่องเทศลงไปจักหน่อย ใส่บักพริกผง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ผงนัวนะครับ ใส่น้ำปลา ใส่เกลือจักหน่อยนะครับ โอ้ ละว่าได้การเลยสูตรนี้ นัวนุ่มลึกละว่า โอ้ย ลาบปลาพี่น้อง ลาบปลายายบุญมี แซ่บสุดเท่านั้น แซ่บสุดเท่านั้นละว่า บุ้ย ตุ๋นไก่ใส่อันโสมเกาหลีเพิ่นก็สุกเรียบร้อยแล้ว เพื่อเป็นยาบำรุงเพิ่นว่า โอ้ย ซดจักดอกเด้อ ว่าหอนท้องจักหน่อยว่าซั่นว่า โอ้ อย่างแซ่บคักอีหลี